สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Property บ้านและที่ดินทำเลดีราคาเจ้าของ คลิปนี้เรายังอยู่ในจังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้พาชมที่ดินวิวภูเขาราคาถูกต้องพูดเลยนะคะว่าราคาถูกแปลงนี้ห่างจากภูตะลึงคาเฟ่ด้านหลังเรานะคะ 1.3 กิโลเมตร ติดถนนเส้นหลักเขาทุเรียนนครนายกนะคะ เนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา เนื้อที่เกือบ 6 ไร่ค่ะ ราคาขายเพียงไร่ละ 1,600,000 บาท ราคานี้ถือว่าคุ้มค่านะคะ ถ้าโซนนี้ราคา 1,600,000 บาท ก็คือที่นายังไม่ได้ถม แล้วก็ห่างไกลความเจริญค่ะ แต่แปลงนี้อยู่ท่ามกลางความเจริญค่ะ ทำเลดีมากๆ ด้านหน้าเป็นสวนนะคะ ด้านหลังเป็นทุ่งนา เจ้าของมีความจำเป็นต้องขายค่ะ จึงขอขายในราคา 1,600,000 บาทนะคะ หน้ากว้างติดถนนเส้นหลักเนี่ยประมาณ 35 เมตร ส่วนด้านข้างยาวลึกลงมาเลยนะคะ 120 และด้านหลัง 70 เมตรค่ะ จะสวยและคุ้มค่าขนาดไหนไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ ติดถนนเส้นหลักค่ะ กว้างประมาณ 35 เมตร ส่วนด้านข้างยาวลึกลงไป 120 และด้านหลังกว้าง 70 เมตร โดยประมาณค่ะ ด้านนี้มาจากเมืองนครนายกนะคะ มาจากภูตะลึงคาเฟ่ประมาณ 1.3 กิโลเมตร มาจากเมืองนครนายกก็ประมาณ 5-6 กิโลเมตรค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าครบแล้วนะคะ อยู่หน้าแปลงเลยค่ะ บริเวณนี้ก็คือด้านหลังแปลงนะคะ ที่เป็นที่นาค่ะ เป็นที่นา1ส่วนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสวนผลไม้ค่ะ ในสวนผลไม้ก็ปลูกไว้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีทั้งมะยงชิด ทุเรียนนะคะขออภัยค่ะ มะยงชิด มังคุด มะพร้าวนะคะ มะม่วงต่างๆ พื้นที่บริเวณสวนปลูกบ้านได้เลยนะคะ คือปรับถมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนที่นาก็จะต่ำลงกว่าพื้นของสวนนิดหน่อยค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆค่ะ ถ้ามาจาก กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ใช้เส้นบายพาสเลยค่ะ แยกช้างนะคะ มาจากถนนสุวรรณศรนั่นเองค่ะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 84 กิโลเมตรค่ะ จะไปเขื่อนขุนด่านปราการชลน้ำตก วังตะไคร้น้ำตกสาริกานะคะ ก็ประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สนใจติดต่อสอบถามค่ะ เบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงกันต่อเลยค่ะ มาชมภาพมุมสูงกันบ้างค่ะ จากภาพมุมสูงก็เป็นขนาดของที่ดินค่ะ ด้านหน้าจะมีขนาด 35 เมตรนะคะ ติดถนน ส่วนด้านหลังกว้างประมาณ 70 เมตร ด้านข้างก็ลึกประมาณ 120 เมตร โดยประมาณค่ะ จะได้วิวภูเขา 360 องศา เดินทางสะดวกมากๆ ติดถนนเส้นหลักเขาทุเรียนนครนายกค่ะ ถัดไปก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยปือ อ่างเก็บน้ำทรายทอง บริเวณนี้จะมีคาเฟ่ชื่อดังมากมายนะคะ มีทั้งภูตะลึงคาเฟ่ซึ่งห่างจากเราประมาณ 1.3 กิโลเมตร ถัดไปก็จะเป็นนาไทยนาต่ายค่ะ แล้วก็รีสอร์ทชื่อดังต่างๆนะคะ เข้าไปในวังลีรีสอร์ท ระเบียงไพวันเล่ค่ะ โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ 5 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา ราคาขายไร่ละ 1,600,000 บาทค่ะ สนใจสอบถามเบอร์โทรตามที่ขึ้นเลยค่ะ 0910096124 และ 0910139988 2 เบอร์นี้เป็น ID Line ค่ะ ตำบลเขาพระเป็นตำบลเล็กๆของอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งอ่างเก็บน้ำห้วยปือ ซึ่งเป็นที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวในขณะนี้ อ่างเก็บน้ำไทรทอง อ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์ และน้ำตกลานลักค่ะ คาเฟ่ชื่อดังมากมายที่ตั้งอยู่ตรงนี้ท่ามกลางธรรมชาติ มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 20-25 เมตร จึงเหมาะทำบ้านพักตากอากาศ ทำบ้านพักอาศัยค่ะ อากาศดีมากๆค่ะ ซึ่งช่วงฤดูฝนนะคะ ช่วงนี้จะมีหมอกลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ต้องขอฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ แปลงนี้ก็จะเหมาะทำบ้านพักตากอากาศ ทำธุรกิจ รีสอร์ท ร้านค้า คาเฟ่ต่างๆได้เลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของที่ดินนะคะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำทำการตลาดขาย ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณทุกๆสำหรับการติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ